สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแคเมรูนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐแคเมรูนซึ่งตรงกับวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ความว่าพณท่านนายพอบิยาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแคเมรูนกรุงยาอุนเดในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐแคเมรูนข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดิ์ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแคเมรูนมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตในโอกาสวันฟื้นฟูเอกราชของสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตซึ่งตรงกับวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ความว่า พณท่านนายโจเซรามุสออตาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตกรุงดิลีในโอกาสวันฟื้นฟูเอกราชของสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวติมอร์เลสเตมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2563 เป็นวันที่ 2 วันนี้เวลา 8:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 เป็นวันที่ 2 จากคณะต่างๆรวม 4,385 คนประกอบด้วยคณะครุศาสตร์สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์คณะนิติศาสตร์คณะแพทยศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขวิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมีวิทยาลัยประชากรศาสตร์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ พระราชทานอนุปริญญาบัตรแก่ผู้รับเหรียญรางวัลในหลักสูตรปริญญาบัณฑิต พระราชทานเงินรางวัลและทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล ในโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าโลกปัจจุบันมีเรื่องพูดกันมาอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐานเช่นความมั่นคงทางอาหารอันจำเป็นแก่การดำรงชีวิตไปจนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจการเมืองการทหาร บ้านเมืองใดมีความมั่นคงด้านต่างๆที่ดีจะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคงประชาชนอยู่เป็นสุขได้ เมื่อไตร่ตรองให้ลึกลงไปความมั่นคงไม่ว่าด้านใดๆย่อมต้องอาศัยวิชาความรู้เป็นพื้นฐานจึงจะเกิดมีขึ้นได้ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญอาจกล่าวได้ว่าเป็นหลักหรือเป็นฐานของความมั่นคงทุกด้าน บัณฑิตทั้งหลายผู้สำเร็จการศึกษาวิชาการด้านต่างๆในวันนี้ย่อมได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงชั้นสูงสุดได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ได้ฝึกฝนให้ชำนาญครูบาอาจารย์ได้ตรวจสอบและอบรมให้ใช้ความรู้ในทางที่ถูกที่ควร การทั้งปวงนี้คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้อันถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดและเป็นกำลังของความมั่นคงด้านอื่นทั้งหมด บัณฑิตทั้งหลายจึงมีหน้าที่อันสำคัญคือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ให้บ้านเมืองนับเป็นภาระที่หนักและจำเป็นยิ่งสำหรับประเทศชาติ หากบัณฑิตทั้งหลายสำนึกทราบตระหนักว่ามีหน้าที่สำคัญนี้บ้านเมืองก็จะได้มีความมั่นคงด้านต่างๆ ทั้งที่มีรากฐานมีกำลังที่จะพัฒนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นและเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากได้ เป็นบัณฑิตมีคุณสมบัติความสามารถสมกับที่ได้ร่ำเรียนรับการอบรมในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้ หลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการเซรามิกร่วมสมัยแลกเปลี่ยนระหว่างไทยเกาหลี 2022 Korea Thailand Contemporary Ceramics Exchange Exhibition จะแสดงอยู่ณนิทรรศสถานอาคารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาควิชาการออกแบบอุตสาหกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสมาคมศิลปะเครื่องปั้นดินเผาเกาหลีจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมด้านศิลปะในระดับนานาชาติแสดงศักยภาพด้านงานหัตถศิลป์และสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคณาจารย์และศิลปินด้านงานหัตถศิลป์ของไทยและเกาหลี จะแสดงผลงานเครื่องปั้นดินเผาร่วมสมัยของศิลปินชาวไทย 25 คนและศิลปินชาวเกาหลี 60 คนเป็นการแบ่งปันเทคนิคประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันและเสริมสร้างความก้าวไกลด้านความรู้ด้วยการเรียนรู้จากประสบการณ์จากศิลปินทั้งสองประเทศ ด้วยสถานการณ์โรคโควิด -19 ทำให้ศิลปินเกาหลีไม่สามารถนำผลงานและเดินทางเข้ามาร่วมจัดแสดงและจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปในประเทศไทยได้จึงจัดแสดงผลงานในรูปแบบสิ่งพิมพ์และภาพถ่ายแทนเพื่อแสดงให้เห็นถึงความร่วมมืออย่างไร้ขีดจำกัด ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้จนถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2565 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 16:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนำคณะข้าราชการและเกษตรกรจังหวัดปราจีนบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนและทำหมันให้กับสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต วันนี้เวลา 8:10 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์กีฬาสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นวันแรกภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนรวมถึงสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของให้เข้าถึงบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง โดยโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตศูนย์บริการสาธารณสุขกองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ตและโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาโรคทั่วไปพร้อมให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพแก่ประชาชนโดยวันนี้มีประชาชนเข้ารับบริการรวม 154 คน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายเทวินแสวงศิลป์ปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 100 โดสสำหรับนำไปฉีดให้กับสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ครอบคลุมไม่น้อยกว่า80%ของประชากรสุนัขและแมวทั้งหมด จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขจำนวน 3 ตัว ซึ่งโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่มีความรุนแรงหากผู้สัมผัสโรคได้รับการดูแลรักษาไม่ถูกต้องอาจทำให้เสียชีวิตได้อีกทั้งปัจจุบันยังไม่มียารักษาแต่สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนให้แก่สัตว์และคนเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตและสร้างภูมิคุ้มกันควบคู่กับการให้ความรู้ด้านการบริหารจัดการที่ดีในการเลี้ยงสัตว์ เสร็จแล้วทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์วางยาสลบเพื่อทำหมันสุนัขจำนวน 10 ตัวร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นงานเชิงบูรณาการความร่วมมือระหว่างคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานและสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อีกทั้งได้รับการสนับสนุนทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่น โดยทรงฉีดยาสลบนำยา และทรงรักษาระดับความลึกการสลบด้วยเครื่องดมยาสลบตลอดจนทรงติดตามการสลบด้วยเครื่องติดตามสัญญาณชีพตลอดระยะเวลาการผ่าตัดทำหมัน สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์วันนี้ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ 62 ตัวและการผ่าตัดทำหมันควบคุมประชากรสุนัขและแมวจำนวน 124 ตัวรวมทั้งมีการจัดฝึกอบรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานแก่เจ้าหน้าที่เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องและให้ความรู้ความเข้าใจถึงการป้องกันแก่เจ้าของสัตว์เลี้ยงเพื่อให้จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าสนองพระปณิธานในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปาง ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตีบอำเภองาว ทั้งนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมายังราษฎรในพื้นที่ซึ่งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ที่ทรงมีพระเมตตาต่อประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อน อำเภองาวจังหวัดลำปางเกิดสถานการณ์อุทกภัยเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน 5 ตำบล 17 หมู่บ้าน บ้านเรือนราษฎรถูกน้ำป่าทะลักเข้าท่วมจำนวน 475 หลังคาเรือน ซึ่งจังหวัดลำปางได้บูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนดำเนินการช่วยเหลือราษฎรในเบื้องต้นแล้ว จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ